เดี๋ยวติดรถด้วย แพงปะเดี๋ยวติดรถอะ
3,000ครับ
เออเอาดิ ลงทุนหน่อยอยากกระทืบคนก็ต้องลงทุนหน่อย
ครับ
นี่มึงจะรีบพูดทำเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์
แม่งมึนชิบหายเลยไอ้เวลลี่เนี่ยแม่ง
มึงทำเป็นปะวะ
งานใหญ่ๆแม่งเป็นอย่างนี้ตลอดใจสั่นตลอด
มึงเป็นเหี้ยอะไรมึงตื่นเต้นเหรอ
เรียกว่าอาการตื่นตัวพวกเนี้ย
ไอ้เหี้ยโหตื่นก็ตายตื่นเกินเนี่ยจบ ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะพูดทำไมอ่ะมึงจะปลอมตัวเพื่ออะไรวะทางนั้นอะ
เออมึงจะเป็นโจรมึงไปขอโทษกันทำไมกูถามเลยที่
ไอ้เหี้ย คนดีเฉยไอ้เหี้ย
มันแค้นเลย แค้นเลยมันแค้น
ไอ้เหี้ยนี่อยู่ดีอยากจะเป็นคนดีขึ้นมาทั้งนั้นอ่ะ ปลอมตัวตั้งนานแม่งขอโทษขอโทษครับผม
หน้ากากอะไร เอาหน้ากากอะไร
หน้ากากเอ้ยอะไรเอาที่แบบปิดหน้ากาก
เอาหน้ากาก
ลิงลิงลิงจุกลิงลิง ไอ้เหี้ยอยู่ดีก็อยากจะเป็นคนดีซะงั้นอ่ะซะง่องซะแง่งซะงั้นไอ้จุก เฮ้ยหาเดี๋ยวจุก ตัวยืนยันไปยัง นี่เบอร์13เบอร์13เบอร์13อยู่เบอร์13
ลิงลิง ลิง
ลิงเลข
ลิงเลข
เลขอะไร
ลิงเหี้ยอะไรสัตว์ลิงอะไรของมึงเนี่ย
อ้าวมึงจะเอาลิงจะเอาอะไรนี่ใครใส่หน้ากากเด็กเนี่ย
นี่กูเอง
แล้วมึงเอาไงมึงจะลิงหรืออะไร
ก็เด็กเนี่ย
แล้วไปเรียกเอาลิง
เอาลิงห่าอะไรล่ะไอ้บ้า
จะเอาลิง เลขอะไร อ้าวเฮ้ยมึงจะลิงหรือจะอะไรเนี่ยวิลลี่ เลขอะไรเลขอะไร ไอ้วิลลี่เอาลิง
ไม่มา
นี่อะไรจุอะไรมาเออ
ต้องอันนี้นะเว้ย ต้องทิ้งอันเก่าก่อน
ไอ้วิลลี่บอกเอาลิงกูงงไง เอาลิง
เฮ้ยเป็นไหมวะเนี่ยไอ้จุก ใช่ไหมเนี่ย เป็นไหมวะเนี่ย
มึงใช้ได้เลยวะมึงจะออกงานปล้นแต่มึงไปขอโทษหมอ
เป็นเปล่าวะ
มาเปลี่ยนสีรถนะ โอ้รถบัสอีก
มึงแม่
โอ
งสุด้ในองค์กรการปล้นจัดเลยว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้ถ้ากูบอกถ้าเป็นเด็กโซวิเราตบกระบาลแล้วโดนยิงตายอ่ะอยู่กลางทางอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้คือแม่งทรงพร้อมขายอ่ะทรงแม่งพร้อมขายอ่ะพร้อมขายคืนอ่ะ
โอ้ถ้าโดนตัวนี้โดนถ้าโดนจี้น่าจะมีเรื่องไหน
โอ้รออะไรอ่ะ โดนทรมาน24 ชั่วโมงนี่โอ้เจ็บเออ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 
เนี่ยมึงเคยเห็นเจมส์บอนด์แบบว่าที่เขาเอาเก้าอี้ตีไข่อ่ะเก้าอี้ทรมานอ่ะไอ้เชื่อ ไอ้นี่เห็นไอ้รู้เลยอ่ะ
เอ้ยสถานการณ์เลยน้อง โอ้นั่งหล่อแล้วมึงเยี่ยเยี่ยกะลา
ถอด
อะไรบุ๊ก ทำงานอยู่ฟาร์มอยู่
ทำทำทุกอย่างที่กระดาษกลางอะเออไม่งโคตรฉลาดอะไรเหี้ยเนี่ยโคตรแบบไม่งโคตรคนอ่ะ
เดี๋ยวกูไปเข้าแล้วกูเข้าน้ำก่อนเลย
ฉลาดจัดเลยตัวเนี้ย แม่งกูคนไม่รู้จักว่าปลอมตัวมาแล้วอ่ะ เหี้ยโคตรเท่อะมึงโคตรฉลาด
เฮ้ยมันแต่งรถเท่าไหร่ไว้ตุ่น
แม่งทำแม่งขับมากระดาษกลางโคตรกลัวคนจับไม่ได้อ่ะเหี้ย แม่งโคตรเสือซุ่มอ่ะเว้ยอะแม่งโคตรสายลับอ่ะเรา สิ่งที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดจ้ะที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดเหี้ยแม่งก็สีโคตรหล่อ
อ๋อสีอะไรครับสีรถสีอะไร
เอาสีนี้ก็ได้สีปี๊ดๆอะสีเขียวมะนาวอะ
พี่ผมต้องไปตัดผมแบบ
เขียวสีเหลืองอะอะไรพวกเนี้ยเอาสีเด่นๆอะ เออเออเอาดิ
เฮ้ยวิลลี่
อันนี้สี
โทนเองก็ได้
เอาดิรออะไรอย่าประชดกลัวจริงไม่ต้องประชดเอาดิเอาเดี๋ยวประชดประชดดิเอาเดี๋ยวประชดดิ
อ่า ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ ไอ้ไม่เลื่อนให้ดูไงว่ามันไม่ได้ เนี่ย ไอต่อครับนี่
โทรเรียก หาเหยื่อดิหาเหยื่อดิไปหาเหยื่อดิ
หาเหยื่อ
หาเหยื่อที่ทำงานดิที่ทำงานขาวอะงานคนน้อยๆอะคนงานแบบคนเดียวสองคนอะไรเงี้ย
ต้อง
เป็นปะ
พี่ลี่ส่งผมตัดผมกันไหม ร้านลับๆอะพี่
ทำไมผมมันโผล่เนี่ย
มันผมพอ พี่ก็โผล่นะ ใช่ปะข้างหน้า
ใช่
หาขโมยรถสี่ดิ
มาละมาละ
หาขโมยรถสี่ดิ
เห็นจ่อยพาวคันนึง ไอ้ตุ่นที่นี่มาขโมยในกระดาษได้ใช่ไหม
ได้แหละโดนขโมยยันหน้าทีซีอะเราอะ
เออ โอ้ยรถเหมือนกันเลยเว้ย รุ่นเดียวกันเลย
สุดจัดไอ้เด็ก
จริงนี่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  นี่นี่นี่รถแจ็คแป๊บโฮนี่
มันจะหนีได้ไหมเนี่ยพี่
รอดไหม
มันจะหนีมันจะเอาหนียังไงเนี่ยพี่จุก
ก็หนีไม่ได้ก็คันนี้ก็ได้อะ
มึงจะหนีใครมึงจะหนีใคร
เออ
มึงจะหนีใคร มึงจะหนีใครวะ
งงจะหนีใคร
มึงจะหนีใคร กูให้มึงไปกระทืบหมอมึงจะไปหนีใคร
โอเค
โอ้ล็อกอีกไม่เช็คไม่เช็คไอ้จุกไม่เช็คไม่เช็ค ไม่เช็ครถ
ล็อกไอ้
ไม่เช็ค
โอ้มันล็อกหมดเลยเว้ยรถพังมันยังล็อกเว้ยคนเมืองนี้
ให้กูลงไปซ่อมไม่เช็ค โอ้โห กล่องละ2,000โอ้ยเนาะ
ตำรวจตำรวจเดี๋ยวนะ แล้วมึงจะให้ขับมึงจะขับให้เขาดูหน้าทำไมวะพี่ถามหน่อยไม่มาจอดให้เขาดูหน้าเขาก็จ้องมองอีก โอ้โหมึงโจรอะไรวะมึงโจรอะไรวะ
ไม่เขาคิดว่าเล่นตู้ไฟหรือเปล่า
ตู้ไฟอะไรแต่หน้ากากมันมีเหรอ
ให้เล่นที่ไหน
เหี้ยคนขายไอติมไม่ได้ปล้นแม่งเลยคนขายไอติมอ่ะปล้นแม่งเลยเอาใกล้โรงพยาบาลเนี่ย
ปล้นได้เหรอปล้นได้เหรอ
ไม่ได้ปล้นหมายถึงว่าขู่มันไงขู่มันไง
อ๋อ
เฮ้ยไปเข้าโรงพยาบาลแล้วพอแล้วพอแล้วเอ้ยหรือว่าเราจะนี่เลย อุกอาจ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 
ไปบอกมันนี้ก่อน
สตาร์ทรถรอไหม
มาครับช็อกโกแลต
จิ๊กช็อกโกแลต
อ๋อโอเค
พี่ครับขอ
มึงอะลงไปแทงแล้วลูกรีบขึ้นมา โอเคไหมไอ้ตุน
ไอ้วอล
แท่งละเท่าไหร่ครับ
แท่งละพี่ชายสุดหล่อผมคิดแค่500พอครับ
ได้เอามาสองแท่งไง
ได้ครับ
1 2 3
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใครโดน
เลยอ่ะ
ช้า
มึงไม่มึงไม่เอาปืนยิงมันอะเมื่อกี้
เฮ้ยมันใช้ไม่ได้
ใช่เหรอ กูเห็นแล้วกูเห็นไอ้ตุ่นอะมันจะไปแดกคนสอง
มันจะไปเอาสองคน
มันหิวอ่ะ
ไอ้นี่มันเป็นแผนเกินเลยอะ
มันจะไปเอาสองคนเลย
เฮ้ยที่พาวไปกระทืบที่พาว ที่พาวมันอยู่ที่พาวมันอยู่ที่พาว
กูบอกไปแล้วกูบอกไปแล้วเป็นตำรวจเมื่อกี้ กูบอกไปแล้ว กูจำมูตำรวจได้
เร็ว
พาหมอเหรอพาหมอเหรอ พาไหน
ที่พาวซ้ายซ้ายซ้ายเขารู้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 
โอ้โหปิดปิด
เอาลูกซองยิงเอาลูกซองยิงเอาลูกซองยิงแล้วน่ะ
เดี๋ยวตกกูยเดี๋ยวกูตกเฮ้ย เลเซอร์ใช้ได้
มันอยู่ตำรวจสองคนเมื่อกี้
ไม่ได้ไงมันนอนอยู่มันนอนอยู่
มันยิงมันโดนยิงมันหนี
เอามันถือลูกซองเลย มันทำอะไรอ่ะ เอ๊ะ
มันจับไม่ได้จับไม่อยู่
มันเอาไปเร็ว
เข้าไปช่วยมันดิ
ยังไงมาถือลูกซองยังไงมันจับไปเร็ว บับได้ไหมบับได้ไหมบับได้ไหม
มาดิ
สองคนสองคน
สองคนเอง
ไม่ กูยังเอาเลย มันมีปืน
โอ้ยแกโอ้ย
มันมีปืน
แม่งไม่รักเพื่อนเลย
ไม่จากเสียหนึ่งมันจะเสียหมด
มึงชนเราตายเลยชนเราตายเลย
ได้ไม่ได้ มันมีปืน เดี๋ยวตอนมันส่งตัวมันจะนั่งฟังตอนมันส่งตัวมันนั่งฟังคนเดียวตอนมัน
เก็บแล้วมันเก็บแล้ว
มันเก็บแล้ว
เก็บอะไร
มันเก็บแล้ว
มันเก็บอะไร
ไป
ยิงได้กูยิงได้ กูยิงได้ เอาดิเอาดิเร็วบูทปั๊ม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 
พูดอยู่พูดอยู่
ตบหลุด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 
อยู่ไหนวะ
ตบหลุดกลับไปกลับไปตบหลุดตบหลุดตบหลุด ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังของมึงเนี่ย
โอ้โหขอเจแล้ว ขอเจแล้วขอเจแล้ว โอ้เก้าแล้วเก้า
เนี่ย เนี่ยลูกซองเงี้ย
โดเต้
มีคนตกแล้ว กลับไปรับมันกลับไปรับกลับไปรับ ทันทันกลับไปรับมันเร็ว กลับไปรับมัน ไปเร็วไปดีก่อนดีก่อน ว้ายว้าย อะไรเนี่ยเฮ้ย รถวะ วันนี้วันนี้
Shooting shit. Nigga.
มาดิ สู้แล้วเว้ย
อยู่ข้างล่าง
อย่ายิงดิ
Bitch.
ที่อยู่ในมูลนิธิ
Nigga.
ตายครับตายตาย
ไม่อยากโดนจับ
ผมก็บนได้ครับ นี่ไงพี่ผมก็เห็นอยู่ตรงเท้าของมิยาบิอะครับ
ไม่ได้ทำนะ
เห็นครับเนี่ยฟังแล้ว
ผมไม่ได้ทำ ผมไม่ได้ทำ จริงๆ ไม่เห็นหรอมีหลักฐานหรือเปล่า
พี่ชายอยู่บนรถสองคนนะ
มีหลักฐานหรือเปล่าผมไม่เห็นนะ ปล่อยมือผมก่อนครับ
ไม่ปล่อยพี่ชายพี่ชายอุกอาจมากพี่ผมไม่ปล่อย
เอ้า อย่ามากักขังหน่วงเหนี่ยวผมดิ เอ้า ไม่ใช่ครับไม่เกี่ยวผมนะ
Don't rush, take your time with it. I pull up Lamborghini with a diamond. She say I'm a super pretty extra chocolate fine nigga. And I ain't running from them niggas if it's nine niggas.
พอด
ปล่อยมือผมก่อนนะผมแจ้งความจับนะ
ี ตั๋วเงินแดงผมไม่มีครับ ก็ปูน1-0ครับได้ไหมครับ
ถ้าผมแจ้งจับได้ไหมกักขังหน่วงเหนี่ยวอ่ะ
มันเป็น 1-1ครับครับ
เอ้า ไอ้คุณกักขังหน่วงเหนี่ยวคุณเอาเพื่อนผมขึ้นมาก่อนครับ
ตั๋วเงินแดงจะมาจากไอการทำ
ไอ้ทำไมเพื่อนผมสลบอะเอาเขาขึ้นมาสิ
อะไรนะครับ ใช่ครับมันได้ครับมันถูกแล้วแต่มันแค่ยึดเฉยๆครับมันไม่ได้อะไรเลย
ผมต้องการทนาย
ช่วยเพื่อนผมด้วยครับ ตำรวจช่วยผมนะครับ ช่วยเลย ไม่ได้ครับคุณกักขังหน่วงเหนี่ยวผม คุณกักขังผมเนี่ย
เผื่อเหงาครับเดี๋ยวนั่งคุยกันก่อนนะเผื่อเหงา
ใจอะไรครับเอาเพื่อนผมมาก่อนครับ ไปเลย ช่วยเพื่อนผมด้วยครับ จะขังนมอยู่ผมเลย
Don't rush, take your time with it. I pull up Lamborghini with a diamond. She say I'm a super pretty extra chocolate fine nigga. And I ain't running from them niggas if it's nine niggas. You gotta show me something. Yeah, I made her bring that pussy back.
เจอแล้วเจอแล้ว เอาเพื่อนผมขึ้น
ขอหมอยังขอหมอยัง
เรียกหมอยัง
เจอแล้ว ครับพี่จะมีไม่ซุ่มเหรอ
พี่ชายมามอบตัวเพิ่มอีกคนไหมครับ
ไปเลย
แทงหมอด้วยปะ
ไม่เห็นไม่เชื่อ ไม่เชื่อไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ได้แทงครับในหลักฐาน ไหนครับไหนหลักฐานเอามากองสิ เอาเพื่อนผมขึ้นมาก่อนครับ คุณจะมากักขังโรงเรียนผมได้ไง อุกอาจอะไรผมอุกอุก
ถึงได้แคนถึงได้แคน
คิมมี่จำได้ไหมว่าหมอคนนั้นคือใคร ถามว่าคนไหนที่โดนทำร้ายอ่ะ
Lamborghini with a diamond. She say I'm a super pretty extra chocolate fine nigga. And I ain't running from them niggas if it's nine niggas. You gotta show me something. Yeah, I made her bring that pussy back. It's like she owe me something. Get back. I met her, she was 24, I'm talking Kobe numbers.
เอ๊ก็ได้เข้ามาอุ้มศพเขาไว้ก่อนสิไม่ใช่แบบมาทิ้งเขาไว้แบบ
เอาหมอทำไมครับหมอเขาเป็นอะไรถึงต้องรอเขาเป็นนายกหรือเปล่า เขาเป็นรุ่นใหญ่เหรอครับ ลุงทำเป็นตำรวจไม่ทำอะไรเลย
เขาต้องมายืนยันตัวก่อนครับว่าพี่
ยืนยันอะไรผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมครับ
พี่ชาย โดนแบล็คลิสต์ด้วยครับ
ในหลักฐานในหลักฐานผมไม่ได้ทำครับ อุกอาจอะไรผมอุกอุกเป็นอะไรครับเนี่ย
อะไรนะพี่อุกอะไรนะ
อุกอุก
มันแปลว่าอะไรครับ
ภาษาผมเป็นอะไรครับเนี่ย อย่ามาบูลลี่ผมนะ
ผมไม่ได้บูลลี่ครับโทษถามเฉย
ติ้ง
ผมขึ้นมา
เด้ง พี่หน่วง
ได้ครับได้ครับ
ฝากก่อน พี่จะกดกินข้าวแล้วแม่งหน่วงอะไรนะแป๊บนึง
ไม่กินข้าวครับเอาเพื่อนผมขึ้นมาก่อนเพื่อนผมบาดเจ็บ คุณเห็นเรื่องการบาดเจ็บของคนเป็นเรื่องเล่นเหรอ
เดี๋ยวหมอมาครับเดี๋ยวหมอมา สักครู่ครับสักครู่
ตำรวจต้องช่วยผมสิ
เมื่อกี้เขาได้ไอ้ พี่เขาได้ฆ่าทิมมี่ตายป่ะหรือว่าไม่สลบ
ไม่พี่ไม่เขาแทงแค่หมอสองคนพี่
แทง
แต่เขาพยายามจะแทงผมเลยนะ
เขาแทงหมอเลยใช่ปะ
ใช่เขาแทงหมอสลบไปสองคน
อ๋อ
เอาหลักฐานมาดู
นี่มันก็ต้องโดนหมอแบล็คลิสต์ใช่ป่ะพี่
ใช่
ไม่โดนนะผมไม่ได้
ตรงไหนอะเขต
เชิญครับคุณหมอ
หน้าโรงพยาบาลเลยพี่ตรงที่หมอยืนเนี่ย
เออคุณหมอใช่ไหมคุณหมอคนไหน
ที่โดนยิงโดนแทงใช่ไหมคะ
หนู
ใช่ค่ะสองคนนี้แหละค่ะ
แก๊งนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
โอเคเขาติดแบ็คลิสต์ด้วยหรือเปล่า
เขาติดแบ็คลิสต์หมอ
ติดแล้วค่ะเพราะหมอประกาศไปแล้ว
อ๋อโอเค
โอเคป้าเขาติดแบ็คลิสต์นะหมอบอกว่าหมอประกาศไปแล้วอ่ะ
นี่ทำคดีไม่ได้ปะ
โอเคงั้นเดี๋ยว เราจัดการต่อเลยครับ มา
ครับผม
คุณหมอโอเคขอบคุณครับหมอขอบคุณค่ะ
เขาโดนคดีฟูหมดเลยใช่ไหม งั้นหนูชุบเลยนะ
อืมชุบเลย
ใส่ฟูเลยนะพี่เนาะ
ฟูอะไรครับผมไม่ฟูไม่อยากกิน
พี่คุยก็ขยับหน่อย
อะไรคุณโลขยับ
ผม
ผมไม่ได้ฟู พี่ชายจะโดนคดีฟูนะ
ไม่ใช่อยู่เฉยๆนะคะ
ไอ้เหี้ยจุกรอด วู้
โอ้โห พี่เขามีของดำในตัวด้วยอ่ะมีแคป
มีอะไรบ้าง
มีแคป8 เมตรแล้วก็มีปูน1 ถุง
แล้วอะไรต่อ
มีแค่นี้แหละแคป8 เมตรปูน1 ถุง นี่นะคะ พี่ชายจะไอของงานดำเขาประกันได้ปกติเนาะ พี่
ว่า
งานดำเขาประกันได้ปกติเนาะ
ครับผมก่อน
ใช่
ของงานดำที่จะประกันได้30 นาทีประกันไหม
ครับอย่าตะโกนนะ
อะไร ไม่ประกันใช่ไหมคะ ไม่ประกันที่จะโดน8 8 9 27,000ที่จะโดน227,000กับอีก230 นาทีนะครับ
ไม่ได้ครับเอ้า ผมไม่ให้อนุญาต200,000 full system full option ขัดขวางอะไรผมยังไม่ทันทำอะไรเลย ให้ความร่วมมืออะไรคุณอุ้มผมอยู่ผมก็ให้ความร่วมมือแล้วเนี่ย
ป้าเขามีของดำในตัวไม่ต้องใส่ใช่ไหม
เลยเนี่ย
ไม่ใส่
ยึดแล้วปรับไหม
ฟูนี่คือแบบสูงสุดเลย
โอเคใส่ฟูปกติเนาะไม่ต้องไอ้นี่เพิ่ม พี่ใจก็จะโดนแค่ฟูนะแต่ว่าที่เหลือจะโดนปรับไอ้จะโดนยึด
ไม่ปล่อยผมจะเลิกเรียน
คุณไม่มีเงินจ่าย
หูแตกทำเคสอยู่ใน ทำเคสอยู่ใน
เอาคนนี้เจลไม่ไปเหรอ
กำลังรออยู่พี่เพิ่งเตรียม
เฮียเท่าไหร่วะเนี่ย บิน อู้ คนข้างใน